สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาลองทำข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ซึ่งเป็นเนื้อหาของม สาม เทอมหนึ่ง บทที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะในม สอง ม หนึ่ง เราได้เรียนในเรื่องของสมการการแก้สมการนะคะของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ รวมไปถึงสมการเชิงเส้นสองตัวแปรไปแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่บ่งบอกว่าการเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็คือมีเครื่องหมายเท่ากับเชื่อมอยู่ระหว่างสองฝั่งใช่ไหมคะ ตัวเลขสองฝั่ง แล้วคำว่าเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ก็จะเหมือนกันกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ก็คือในสมการนั้นหรืออสมการนั้นมีตัวแปรเพียงตัวเดียวนะคะ แล้วก็เลขยกกำลังของตัวแปรนั้นเป็นหนึ่งหรือเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นหนึ่งซึ่งเราจะไม่นิยมเขียนแต่เราจะทราบอยู่แล้วว่าตัวเลขทุกตัวนะคะมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะคะส่วนในบทนี้เป็นเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะอสมการแน่นอนตรงข้ามกับสมการนะคะสมการแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับแสดงการเท่ากันนะคะส่วนอสมการจะแสดงการไม่เท่ากันนะคะโดยใช้เครื่องหมายมากกว่านะคะมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับและไม่เท่ากับมีอยู่ห้าเครื่องหมายนะคะทีนี้เดี๋ยวครูจะพาพวกเราไปลองแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะแบบครูขอเรียกว่าแบบธรรมดาแล้วกันนะคะเราจะมีสามแบบหนึ่งแบบธรรมดานะคะแบบธรรมดาจะประกอบไปด้วยเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับแบบธรรมดาคือเครื่องหมายเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นจนกว่าเราจะแก้เสร็จแบบที่สองนะคะเป็นแบบที่ขอเรียกว่าไม่ธรรมดานะคะเราต้องมีเทคนิคในการดูหรือการแปลความนะคะว่าถึงตอนไหนเราจะมีการกลับเครื่องหมายในสี่เครื่องหมายนี้อีกเหมือนเดิมค่ะมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับอันนี้เป็นแบบไม่ธรรมดาต้องกลับเครื่องหมายนะคะแบบที่สามเป็นการแก้แบบไม่เท่ากับนะคะมีสามแบบอันนี้ครูจะพาแก้แบบธรรมดาก่อนคือเครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะคะอ่ะมาดูค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะมีคำสั่งให้เราทำนะคะหาคำตอบของอสมการนี้ค่ะแล้วก็เขียนคำตอบนะคะกราฟคำตอบของอสมการนี้นะคะเขียนนะคะกราฟนะคะคำตอบของอสมการนี้โดยอสมการนี้คือ หก เอ็กซ์ บวกสามน้อยกว่าสามสิบสามหน้าที่เราพิจารณาเหมือนกับการแก้สมการเลยค่ะคือ x จะเป็นอะไรได้บ้างที่มาแทนค่าในอสมการแล้วทำให้อสมการนี้เป็นเป็นจริงนะคะ x จะเป็นอะไรได้บ้างนะคะการแก้เนี่ยค่ะครูบอกว่าแก้เหมือนแก้สมการนะคะเหมือนสมการเลยโดยย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรในที่นี้ตัวแปรเราคือ x เราต้องย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรเพื่อให้ทราบว่าตัวแปร จะเป็นค่าไหนได้บ้างนะคะที่มาแทนแล้วอสมการนี้เป็นจริงนะคะ ย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรย้ายยังไงนะคะเมื่อย้ายตัวเลขข้ามไปอีกข้างหนึ่งหรือฝั่งหนึ่งนะคะจากตัวแปรที่อยู่เนี่ยค่ะจากบวกนะคะเครื่องหมายบวกข้างหน้าจะกลายมาเป็นลบเครื่องหมายลบด้านหน้าจะกลายมาเป็นบวกจากที่คูณอยู่นะคะ จะกลายมาเป็นหารจากที่หารอยู่จะกลายมาเป็นคูณนะคะเพราะนั้นเราจะมาเริ่มแก้ข้อนี้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวครูขอขยับนิดนึงนะคะตามเงื่อนไขนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแก้เลยนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เราจะย้ายอะไรก่อนคะเราจะย้ายบวกสามนะคะย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรเวลาย้ายย้ายไปทีละตัวนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ หก เอ็กซ์ เครื่องหมายก็ยังเป็นน้อยกว่า สามสิบสาม ก็ยังอยู่อะไรที่ไม่ได้ย้ายนักเรียนเอาไว้อยู่กับที่นะคะตัวไหนที่ไปนักเรียนเขียนมาอีกบรรทัดหนึ่งนะคะจากบวกกลายมาเป็นลบ นะคะบรรทัดต่อมาค่ะก็ทำให้เรียบร้อยอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะเขียนก่อนนะคะสามสิบสามลบสามได้เท่าไหร่คะได้สามสิบ บรรทัดต่อมาค่ะหน้าที่เราคือหาอะไรคะ หา x ค่ะตอนนี้นะคะเขียนติดกันแบบนี้ หก เอ็กซ์ เขียนติดกันแบบนี้คือหกกำลังคูณอยู่กับ x หรือคูณอยู่กับตัวแปรเราต้องการหาค่า x ย้ายข้ามฝั่งค่ะจากคูณเมื่อกี้เราบอกค่ะจากคูณค่ะจากคูณย้ายไปเป็นเป็นอะไรคะนี่จากคูณย้ายไปเป็นเป็นหารนะคะเพราะนั้นเราย้ายฝั่งค่ะฝั่งนี้ก็จะเหลือ x น้อยกว่าสามสิบนักเรียนสังเกตไหมคะตัวไหนไม่ได้ย้ายอยู่กับที่คงไว้ตัวไหนย้ายนะคะ เขียนมาอีกบรรทัดหนึ่งค่ะนี่นะคะย้ายมานะคะตัดทอนค่ะหกอะไรได้สามสิบคะหก หนึ่ง หก ห้าดังนั้นเราจะได้ว่าเป็นยังไงคะ เราจะได้ว่า x น้อยกว่าห้า ทีนี้เขาสั่งให้เราทำอะไรบ้างคะให้หาคำตอบนะคะโดยการแก้อสมการแล้วเขียนกราฟคำตอบกราฟเขียนยังไงให้นักเรียนคิดถึงเส้นจำนวนเต็มนะคะของชั้นม หนึ่ง นะคะบทแรกเลยเรื่องจำนวนเต็มที่เราเรียนนะคะครูขออนุญาตวาดเส้นอาจจะไม่ตรงนะคะครูไม่มีบรรทัด อ่ะนะคะเรามาดูตรงกลางเป็นศูนย์เนาะแบ่งฝั่งขวามือเป็นเต็มบวกซ้ายมือเป็นเต็มลบนะคะเรามีตัวละครของเราคือห้านะคะคำตอบข้อนี้คือ x ต้องน้อยกว่าห้าทีนี้มาเขียนกราฟคำตอบของอสมการเขียนยังไงนะคะโอเคเราวาดเส้นจำนวนห้าต้องอยู่ฝั่งบวกโอเคนะนักเรียนอาจจะเขียนเป็นหนึ่ง สอง สามมาถึงห้าก็ได้ หรือนักเรียนเขียนตัวละครนั้นก็คือห้าไปเลยก็ได้นะคะอ่ะแล้วเส้นจำนวนนี้เขียนยังไงเขียนมาแปลมาจาก คำตอบที่เราหาได้นี่แหละค่ะ อ่ะทีนี้เราจะวงไว้ค่ะวงไว้ที่ตัวเลขนะคะที่เราหามาได้ ทีนี้จะโปร่งหรือจะทึบนะคะ ถ้าโปร่ง เท่ากับ ไม่รวมนะคะไม่รวมตัวเลขนั้น ถ้า ทึบนะคะเท่ากับรวมนะคะทีนี้นักเรียนมาดูคำว่าน้อยกว่า x น้อยกว่าห้า x เป็นห้าได้ไหมคะ เป็นไม่ได้ แต่น้อยกว่าห้าลงไปได้หมดใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องโปร่งค่ะ คือไม่รวมนะคะ ทีนี้น้อยกว่าไปฝั่งไหนคะ น้อยกว่าต้องลงไปฝั่งลบ ถ้ามากกว่ามาฝั่งบวก ข้อนี้น้อยกว่า ลากให้ครูอีกเส้นหนึ่งค่ะ แล้วแรงเงาให้ครู ตรงที่แรงเงานะคะ ตรงนี้เป็นคำตอบทั้งหมดเลยค่ะ ไปจนถึงลบ infinity นะคะ นะคะ ทีนี้พอนักเรียนจะตอบตอบยังไงคะ ตอบก็แปลความหมายมาจากสิ่งที่เราหาได้เลยค่ะนะคะ ตอบนะคะ ข้อนี้ คำตอบ ของ อสมการอสมการนี้โจทย์ว่ายังไงคะ ขอไปดูหน่อย นี่ หก เอ็กซ์ บวก สาม น้อยกว่า สามสิบ นะคะ หก เอ็กซ์ บวก สาม น้อยกว่า สามสิบ คืออะไรคะ จำนวน นะคะ ทุก จำนวน ที่เป็นยังไงคะ ที่ น้อย กว่า ห้า เขียนเป็นภาษาไทยดีกว่าเนาะ ขออภัยค่ะ ที่น้อยกว่า ห้า นะคะ เราก็แปลความหมายมาจากมาจากคำตอบที่หาได้ค่ะ ว่า x เป็นตัวไหน แล้วเส้นจำนวนก็มาจากแปลมาจากว่า x ได้เป็นเท่าไหร่อะค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ครูแถมถ้าเกิดเราจะเขียนเป็นเซตคำตอบนะคะ เขียนเป็นเซตคำตอบนะคะ เราจะเขียนได้ดังนี้ค่ะ นะคะห้าเราไม่รวมห้าค่ะ เราวงเล็บเปิดนะคะ หมายถึงเปิดค่ะ เปิดคือไม่รวม แล้วคอมมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นลบ infinity ก็เปิดเช่นเดียวกันค่ะ นะคะ ระบุไม่ได้เปิดนะคะ เพราะนั้นเราจะอ่านว่าเปิดลบ infinity เปิดห้านะคะ ก็คือเหมือนตัวนี้เลยค่ะคำตอบอยู่ระหว่างนี้ค่ะ อยู่ระหว่างห้าลงไปถึง infinity นะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ ครูจะทำใน กรณีที่สองที่เราพูดกันนะคะ กรณีที่สองคือเป็นกรณีแบบแก้แบบไม่ธรรมดา คือจะมีการกลับเครื่องหมาย แต่เราจะมาดูกันว่าเราจะกลับเครื่องหมายในกรณีเจอสถานการณ์ของโจทย์แบบไหนนะคะ แต่การแก้ แก้เหมือนสมการค่ะ ย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรเหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ทบทวนนะคะ ครูจะย่อส่วนลงให้ดูเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะคะ ทั้งหมดนะคะ เห็นไหมคะ โอเค น่าจะพอจะเห็นนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ